มาครับ สวัสดี FC ISUZU เซลปุ้ยทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะครับ กับเจ้าตัว Isuzu ที่ยาวที่สุดในรุ่นนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ จะเป็นเจ้าตัว ISUZU FVM นะครับ ตัว Euro 5 Max ใหม่ล่าสุดจาก Isuzu นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับ สเปคนะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ข้อมูลเชิงเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นที่ยาวที่สุดในรุ่นนะครับ ถือว่าลูกค้าท่านใดที่นำไปต่อตัวถังต้องการรถในช่วงยาว 9 เมตร8นะฮะตัวนี้เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นรถที่วิ่งไก่นะครับ เดี๋ยวมาดูสมรรถนะนะครับว่าดีเยี่ยมไหมหรือมีข้อตรงไหนที่มัน เปลี่ยนแปลงจากตัวยูโร3บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าออกรถเป็นคันแรกของปี เย้ไปครับ เดี๋ยวผมพามารีวิวครับไป
Beyond all limits of long distance. Yeah. Euro 5 Max, all things that we do. Euro 5 Max, truck smooth beside you. Euro 5 Max, eco-friendly, so cool. Ultimate Max, all that you feel.
นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับในตัวของ 10 ล้อเพลาเดียวนะครับ FVM นะครับผมก็มีอยู่ 3 ช่วงความยาวนะครับ แต่ตัวนี้เป็นช่วงความยาวที่ยาวที่สุดนะครับของ Isuzu เลยนะครับ ยาวถึง9เมตร8นะครับ ช่วงต่อตัวถัง CE นะครับช่วงต่อตัวถัง CE ตัวนี้ยาวถึง9เมตร8นะครับ9เมตร8นะถือว่าเป็นรถที่ยาวที่สุดของ Isuzu แล้วอ่ะเดี๋ยวพามาดูที่ของแชสซีก่อนนะครับแชสซีเป็นแชสซีแบบเรียบนะครับ ไม่มีหัว <coughs> รีเวทนะครับ เวลาลูกค้านำไปต่อตัวถังนี่ก็ง่ายขึ้นนะครับ นะเป็นช่วงที่ยาวที่สุดแล้วนะฮะ เป็นคันแรกของปีนี้ของ Isuzu เซปุยนี่เห็นไหมฮะยาวยาวมาก นะครับ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เห็นตัว FVM แล้วมันไม่มี 24 อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ในตัวของเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชัน Euro 5 Max นะครับ รถทุกรุ่นนะครับ จะไม่มีตัวเลขอยู่ที่ข้างแล้วนะครับ อย่าง FVM คันนี้นะครับ ก็จะเป็นมีอยู่ 2 ความเร็วนะครับ ก็เป็นความเร็วมาตรฐานกับความเร็วสูงนะครับ ตัวนี้ไม่มีตัวเลข 240 ติดแล้วนะครับนี่แต่ถ้าเป็นตัว ยูโร 3 เดิมคือตัว 300 เนาะก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นตัว FVM S นะครับนี่ตัว Euro 5 Max นะ สวยงามนะครับ สวยงามสวยงามนะครับนี่ ไฟหน้านะครับยังเป็นไฟหน้าลักษณะนี้ นะครับ ทีนี้บอกไปนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่นำรถนะครับไปต่อช่วงความยาวของตัวถังยาวๆเนี่ยไม่ต้องต่อยื่นต่อเสริมแชสซีนะครับรถคันนี้ก็ไปต่อบรรทุก ขนไก่นะครับเบทาโกรนะครับก็จะต่อเป็นตัวถังสแตนเลสนะฮะขึ้นไป3ชั้นนะครับหัว เลยหัวเก๋งไปนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวต่อเสร็จแล้วผมมารีวิวให้ชมอีกรอบนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับมารีวิวให้ชมนะครับในตัวของสเปคที่ยังไม่ได้ต่อเติมตัวถังนะครับ FC ลูกค้าทุกท่านนะครับก็จะเห็นนะครับ เปิดหัวให้พี่เดียว เปิดหัวให้พี่เดียวนะ นะครับเดี๋ยวผมพามาชมเจ้าตัว Euro 5 Max นะครับเดี๋ยวให้น้อง SA นะครับไปทำการยกหัว และเก๋งให้นะครับเพื่อจะได้รีวิวกันแบบง่ายๆนะครับขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ นี่ นะครับล็อกเรียบร้อยนะครับนี่นะครับในตัวของเครื่องยนต์นะครับนี่6สูบนะครับ6สูบตัวนี้นะครับ ดีเยี่ยมเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ชมนะครับ เนาะเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังตัดสินใจกำลังมองหารถ นะครับแต่ยังไม่เคยเห็นสเปครถนะครับวันนี้ก็เอามา รีวิวให้ชมนะครับก่อนตัดสินใจแล้วกันนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับในตัวของ เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ในตัวของ Euro 5 Max นะครับมีการปรับเปลี่ยน นะครับรหัสเครื่องมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตัวของ 6 HK1 นะครับ E5NR 20240นะครับตัวนี้รหัสเครื่องยนต์เปลี่ยนใหม่นะในตัวของ Euro 5 Max นะครับก็จะมีเรื่องของการปรับนะครับเรื่องของหัวฉีดเรื่องของกล่อง ECM นะครับให้การทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับรหัสเครื่องยนต์สูบนะครับ4จังหวะ24 วาล์วนะครับระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับนี่ Double Over Camshaft นะครับ Direct Injection นะครับ นี่ตัวนี้ก็บอกสูบ6สูบนะขนาด CC นะครับ 7,790 cc นะครับเพียงพอและก็ประหยัดน้ำมันนะครับในสำหรับลูกค้าที่วิ่งเดี่ยวนะครับวิ่งเดี่ยวนะวิ่งเดี่ยววิ่งแค่ตัวแม่ไม่ได้วิ่งลากพ่วงนะฮะถ้าวิ่งลากพ่วงจะไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับในช่วงความเร็วสูงนะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับตัวที่เป็น Euro 5 Max ก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของรหัสเกียร์เหมือนกันนะครับรหัสเกียร์ตัวนี้จะเป็นตัวรหัสนะครับ ES9306A นะครับรหัสเกียร์มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับปรุงนะฮะให้ทำงานตอบสนองกับตัวค่ามาตรฐานไอเสีย Euro 5 Max ในตัวของลูกค้าที่สอบถามนะครับในระบบ catalytic ง่ายๆเอาเข้าใจง่ายๆ catalytic กรองนะครับ ฝุ่นนะครับแล้วก็ทำการเผาไหม้ด้วยตัวเองนะครับมันจะต่างจาก DPD นะครับ DPD ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในตัว FRR นะครับ นี่ DOC DTD นะครับแล้วก็ AdBlue นะครับของ Isuzu เราไม่เติมสาร AdBlue นะครับก็เป็นจุดที่ลูกค้าคุ้มทุนนะฮะไม่ต้องเติมสาร AdBlue ไม่ต้องปรับเปลี่ยนเวลาคือข้อเสียของ ไม่ใช่ข้อเสียข้อสังเกตนะครับของ ตัวที่รุ่นที่เป็นสาร AdBlue เนี่ยเวลาระวางตำแหน่งของน้ำยา AdBlue ครับมันจะมาติดเรื่องของตัวถังเวลาระวางตัวถังแชสซีแต่ถ้าเป็นของ Isuzu เนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะไม่ต้องดัดแปลงอะไรแล้วนะครับลูกค้านำไปใส่ได้เลยนะครับนำไปใส่ตัวถังได้เลยไม่ต้องดัดแปลงแต่ถ้าเป็นตัวรุ่นที่เวอร์ชันสาร AdBlue ก็จะมีถังสาร AdBlue ตรงนี้นะฮะซึ่งมันจะขวางในการ วางตัวถังนะฮะ นี่ นะครับ ก็ให้ลูกค้าลองตัดสินใจนะครับรีวิวก่อนส่งมอบนะครับรีวิวก่อนตัดสินใจนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่กำลังหาข้อมูลนะครับเรื่องของสมรรถนะรถเรื่องของกำลังนะครับเรื่องของการใช้งานนะครับรถรุ่นไหนตอบโจทย์รถรุ่นไหนสามารถ ทำกำไรให้เราได้มากที่สุดนะครับรถผมว่ารถใช้งานได้ทุกประเภทแต่รถแต่ละประเภทเหมาะกับแต่ละกลุ่มอาชีพนะครับเหมาะ แต่ละกลุ่มอาชีพไม่เหมือนกันนะครับก็กลุ่มอาชีพไม่เหมือนกันนะครับ นี่ไม่ค่อยได้เปิดหัวให้ชมนะครับนี่มาชมข้างในก่อน นะครับในเวอร์ชันที่เป็น Euro 5 Max เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยน ปรับแปลงปรับปรุงค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อให้ผ่านค่ามาตรฐานไอเสีย นะครับ Euro 5 นะครับ เก็บหัวที่ นะครับเอามาชมเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวก็มารีวิวตัวข้างบนให้ชม เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้น้องเขา นำหัวลงให้นะครับ ข้อดีของอีซูซุนะครับใช้งานง่ายนะเวลานำหัวเก๋งนะครับจะมีตัวล็อกนะครับกดตัวล็อกก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วดึงหัวเก๋งลงนะครับค่อยๆลงนะครับระวังนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นล็อก2ชั้นนะครับแล้วก็ทำการล็อก เรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับใช้งานง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับก่อนส่งมอบทางทีมช่าง SA นะครับก็ทำการตรวจสอบเรื่องระบบน้ำระบบไฟระบบสารหล่อลื่นเรียบร้อยนะครับก่อนส่งมอบอันนี้เราก็ ดูแลให้อย่างดีนะฮะนี่เป็นไงบ้างครับ อย่างที่ผมบอกไปตัว FVM เนี่ยสวยงามนะครับสวยงามนะครับ นี่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เดี๋ยวพาไปชมบนรถบ้างมีอะไรน่าสนใจในตัวของ FVM นะครับเป็น10ล้อเพลาเดียวอ๋อผมลืมไปนะครับมาคุยเรื่องของสมรรถนะกันดีกว่านะฮะก่อนจะขึ้นไปดูที่ตัวรถนะครับมาดูเรื่องของสมรรถนะการรองรับน้ำหนักบรรทุกนะครับในส่วนของเพลานะครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องเครื่องยนต์เรื่องเกียร์ไปแล้วนะครับเครื่องยนต์นะครับรหัสเครื่องยนต์มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็รหัสเกียร์มีการปรับเปลี่ยน ใหม่นะครับมาดูสมรรถนะนะครับในส่วนของการรองรับน้ำหนักกันบ้างนะครับ เพลานะครับ เพลาสังเกตดูนะครับเพลาตัวนี้นะฮะเพลาหน้าของเรานะครับเพลาหน้าของเราบรรทุกได้7ตัน5นะครับนี่คือน้ำหนักที่ ตาม spec sheet นะครับติด7ตัน5นะครับในส่วนของเพลาท้ายน้ำหนักได้21ตันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเหมาะสมในการบรรทุกนะฮะการบรรทุกหนักนะครับแต่กฎหมายคือ25ตันนะครับแต่ว่ารถเราเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้นะครับก็ทำให้ผู้ประกอบการหลายท่านนะครับก็นำรถไปใช้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลนะครับถ้าท่านวิ่งเดี่ยวนะครับวิ่งเดี่ยวเนาะไม่ได้ไปวิ่งลากพ่วงนะครับ FVM นะครับ Euro 5 Max นะฮะตัวเวอร์ชันนี้ก็เหมาะสมนะครับเพราะว่าได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับอาจจะต้องไม่ต้องขยับไปถึง FXZ นะครับ ตัว FVM วิ่งเดี่ยวนะครับวิ่งล่องตัวนี้ก็เพียงพอตอบโจทย์การใช้งานของผู้ประกอบการนะครับโอเคในเรื่องของการรับประกันตัวนี้รับประกันที่5ปีนะของทาง Isuzu ตรีเพชรนะครับรับประกัน5ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ในตัวของ10ล้อ <coughs> FVM นะครับในตัวของ วิ่งเดี่ยวเพลาเดี่ยว <coughs> วิ่งเดี่ยวตัวนี้นะครับก็ฟังก์ชันที่ได้มานะครับในห้องโดยสารเนี่ยผมว่าตอบโจทย์เรื่องของการใช้งานมากนะครับเพราะรถคันนี้มันช่วยเรื่องของการ เดินทางลดความเมื่อยล้าด้วยถุงลมนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะถุงลมแบบนี้ นะครับมีเบาะถุงลมให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถนิดหนึ่งนะครับ ห้องโดยสารค่อนข้างที่จะกว้างนะครับห้องโดยสารค่อนข้างจะกว้างนี่เบาะถุงลมนะฮะเวลาเรานั่งนะครับมันจะปรับขึ้นตามสรีระและน้ำหนักของตัวรถกับตัวเรานะครับให้เหมาะสมนะครับด้านหลังนะครับมีที่นอนสบายๆนะกว้างมากโอ้เก๋ง10ล้อสบายๆนะครับมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยุเรื่องของแอร์และที่สำคัญตัวนี้ผมแถมเรื่องของตัว GPS Teletech นะครับพร้อมเครื่องรูดนะฮะมาให้จากโรงงานเลยนะครับนี่เกียร์ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปเวอร์ชันใหม่นะครับตัวเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์6 speed นะครับ1 2 3 4 5 6 เกียร์ถอยหลังดันไปอีก1ล็อกนะครับแนะนำอย่างนี้ครับเวลาเข้าเกียร์ปกติดันปกติ นี่คือเข้าเกียร์1แต่ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังเข้าเกียร์ R นะครับพยายามทำมืออย่างนี้นะครับและดันไปให้สุด จะมีสัญญาณเตือนตีดนะครับนี่คือเกียร์ถอยหลังนะครับหลายท่านกังวลนะครับไม่มีตัวป้องกันและกลัวจะเข้าเกียร์ผิดนะครับจริงๆนะครับเข้าเกียร์1ดันจับอุ้งมืออย่างนี้แล้วดัน นะครับ นี่คือเกียร์1นะครับแต่ถ้าต้องการเข้าเกียร์ถอยหลังทำมือเป็นรูปตัว C แบบนี้นะครับแล้วดันไปให้สุด นี่เกียร์ถอยหลังก็จะทำงานสัญญาณเห็นไหม นี่นะครับ มีอะไรมาบ้างนะครับเรื่องของ ไฟนะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องไฟ LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้ นะครับ หน้าจอนะครับ ค่อนข้างที่จะดูได้ง่ายนะครับแล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะ นี่ นะครับก็ตอบโจทย์นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับอีซูซุเซลส์ปุ้ยได้นะครับ เดี๋ยวมาคุยเรื่องของโปรโมชั่นด้านล่างนะฮะ เวอร์ชันนี้ผมว่าเด็ด นะครับ อ่ะนะครับ ถึงช่วงท้ายนะครับ <coughs> มาคุยเรื่องของโปรโมชั่นคันนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 10 ล้อเพลาเดียวนะครับ FVM นะครับ ในตัวของ Euro 5 Max นะครับ ลูกค้าท่านนี้ดาวน์ 25% ดอกเบี้ย 4 ปี 3.05 ดอกเบี้ยต่ำมากนะครับอีซูซุเซปุ้ยให้แคมเปญดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับ การรับประกันนะครับ การรับประกันตัวนี้รับประกันอยู่ที่ 5 ปี หรือไม่จำกัดระยะทางนะครับ ตัวนี้สบายๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ลูกค้าตัดสินใจในช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของคูปอง service นะครับของศูนย์บริการมูลค่า 30,000 บาทนะครับ อันนี้เวลาเข้าศูนย์นะครับไม่ต้องควักเงินเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการบริการเป็นแคมเปญที่ดีเยี่ยมสำหรับ ISUZU เซปุ้ยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับทัก ISUZU เซปุ้ยได้เลย หรือโทรเบอร์ 0892406179 ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ